DJ Hall. DJ.
วันนี้นะคะเป็นวันหยุดเราก็ลงพื้นที่ตรวจงานแบบสบายๆที่ ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ขณะนี้เวลาบ่าย 3:55 นาที วันนี้นะคะเป็นวันหยุดเราก็ลงพื้นที่ตรวจงานแบบสบายๆวันนี้โอจะพาทุกคนมาชมนะคะในการตรวจงาน ที่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกการตรวจงานของโอก็คือนี่เลยค่ะ แมคโครกำลังนะคะขุดดิน ขุดบ่อถมดินเพื่อนะคะเราจะได้พัฒนาที่ดินตรงนี้ แบบมีความสวยงามแล้วก็ครบเครื่องทุกเรื่องสำหรับลูกค้าที่มีความอยากได้งบประมาณน้อยวันนี้ทำแล้วรอต้อนรับแล้วฉะนั้นรีบมาดูเรามีเพียงแค่แปลงเดียวเท่านั้นนะคะเนื้อที่200ตารางวาที่ดินรูปแปลงสวยมากหน้ากว้างติดถนนที่โอเดินอยู่ตรงนี้ประมาณ20เมตรส่วนความลึกประมาณ40เมตรรวมเราจะได้200ตารางวาโฉนดคุดแดงถนนอันนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะทุกคนถนนกว้าง8เมตรไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมนะคะตรงนี้คือตอนนี้เรามีการพัฒนาเฉพาะแปลงนี้วันนี้เป็นวันที่2แล้วโอรีบเข้ามาตรวจงานนะคะโออยากให้ลูกค้าของโอเนี่ยได้ที่ดินที่แบบว่าถูกดีพร้อมแล้วก็พร้อมเข้ามาอยู่พร้อมสร้างบ้านได้เลยซึ่งตอนนี้เรามีแล้วนะคะใครที่กำลังมองหาที่ดินสักแปลงหนึ่งเพื่ออยู่อาศัยเพื่อจะได้แบบว่า ไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะเข้ามาอยู่ได้เลยตรงนี้ ตอนนี้ออปชั่นพิเศษราคาพิเศษสำหรับลูกค้าของโอนะตอนนี้เป็นคลิปที่เรายังไม่ได้เปิดแบบจริงจังอะไรมากนะคือพาชมไปเรื่อยๆในระหว่างทำราคาก็ยังเป็นราคาเดิมอยู่คือ 590,000 บาทเนื้อที่200ตารางวาเฉลี่ยตกตารางวาละ 2,950 บาทเท่านั้นเองที่ดินแบบนี้ราคาแบบนี้หายากนะที่นี่คือตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆห่างจากถนนสุวรรณสอนประมาณ 1.7 กิโลเมตรล้อมไปด้วยชุมชนเพื่อนบ้านตลาดเดินทางเข้าออกสะดวกสบายปะตอนนี้ออกมาอยู่หน้างานแล้วทุกคนตามมาเลยค่ะ นี่คือพื้นที่ของเรานะคะ บนเนื้อที่200ตารางวาที่เรากำลังสร้างอยู่ทำอยู่นี่เห็นไหม นี่เลยค่ะ ไม่รู้ว่าตรงนี้จะเหยียบได้ไหม น่าจะได้การพัฒนาที่ดินนะคะ ทุกคนเราพยายามพัฒนาจัดสรรที่ดินพื้นที่ตรงนี้ให้เหมาะสมให้ลงตัวให้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะก็คือแปลงนี้เป็นแปลงที่เราสามารถที่จะเข้ามาพัฒนาปลูกบ้านปลูกต้นไม้ได้เลยนะคะ ราคาที่โอแจ้งไปต้องบอกก่อนนะ เป็นราคาที่เรายังทำไม่เสร็จเรียบร้อยดีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราทำเสร็จแล้วเจ้าของแจ้งว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนราคา ด้วยมีการพัฒนามันก็ใช้งบประมาณไปเรื่อยๆ เราจะขายราคาเดิมไม่ได้ อันนี้ต้องแจ้งทุกคนก่อนนะ แต่ใครพร้อมใครอยากได้รีบมาดูเลยเดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปอัปเดตไปชมในแปลงก่อนว่า ตอนนี้เราขุดบ่อประมาณไหนแล้วไปถึงตรงไหนแล้วก็เราทำอะไรบ้างมาดูกันค่ะ นี่คือพื้นที่ 200 ตารางวากำลังแบบเหมาะกับการสร้างบ้านมากๆเลยนะ วันนี้เข้ามาตรวจงาน ในวันเสาร์จริงๆแล้วว่าเป็นวันหยุดนะคะ แต่ว่าเราก็หยุดไม่ได้เพราะว่า หน้างานเราดำเนินการไปเรื่อยๆ เราก็ต้องพาทุกท่านนะคะ ชมไปเรื่อยๆ นี่คือแปลงเพื่อนบ้านที่อยู่เคียงข้างกับเรานะคะ แปลงนี้ก็ น่าจะพัฒนาเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าพัฒนาอะไรบ้างก็เราติดตามไปแต่ว่าที่แน่ๆคือในโครงการนี้มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณเกือบ20 ไร่ก็จะมีเพื่อนบ้านเข้ามาพักอาศัยกันแต่ละแปลงก็มี200 ตารางวา1 ไร่ 1 ไร่ครึ่งนะคะ จริงๆที่นี่มองเห็นวิวเขาด้วยนะเนี่ย แมคโครกำลังทำงานน้ำมาหรือยังในบ่อเราไปดูกันนะคะ ขนาดของบ่อตรงนี้นะคะ มีความกว้างประมาณ 10 เมตรคูณ 10 เมตร ความลึกก็อยู่ประมาณ 3 เมตรค่ะ อยู่ประมาณนี้ไม่ได้ลึกมากนะคะ นี่ แมคโครของเรานะคะ เป็นแมคโครที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ ด้านที่แบบว่าขุดบ่อ ประมาณนี้เลยนะคะ สังเกตจากบุ้งกี่ตรงนี้เขาจะมีการดัดแปลงนะคะ เพื่อให้ ขอบบ่อของเราเนี่ยมีความแบบว่าคม นะคะ มีความคมเรื่องของบ่อขอบบ่อ ก็ งานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดินที่ได้เนี่ยคือเป็นดินที่เราขุดจากตรงนี้ ซึ่งเป็นดินดั้งเดิมนะคะ ดินดั้งเดิมของพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้เอาดินที่อื่นมา เพราะฉะนั้นการปลูกพืชผักตรงนี้น่าจะงามมากๆเลยนะคะ การพาชมในการพัฒนาพื้นที่ของเราก็จะเป็นประมาณตามนี้เลยนะคะท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาชมก็สามารถที่จะติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลยลาก่อนค่ะ